วันนี้ครับผมบุกมาถึงย่านบางแคนะครับ มาตามหาขายโซลาร์เซลล์ออนไลน์นะวันนี้มาถึงหน้าร้านแล้วครับ บริษัท VP Asia Group ปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์มีไหมบริษัทนี้
ครับ แน่นอนต้องมีตัวบาดาลเองเนี่ยเริ่มทำไม่นานสเปคเราก็ยังจะมีแค่4รุ่นเริ่มที่3นิ้ว600วัตต์
อ๋อ 3 นิ้ว 600 วัตต์
ใช่ครับแผงเดียว2แผงทำงานได้แล้วเซ็ตประหยัดเลย
อ๋อ3สเปคตามนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับเริ่มต้นทำงาน1แผงสูงสุด2แผง
ลึกอ่ะ
ลึกได้67เมตรแต่แนะนำก็ประมาณ50เมตรอย่าเกิน50 เมตร
โอ้ อย่าเกิน50
ใช่
เมตรจะดีกว่า
ประมาณ 67กำลังสวย
อ่ะ รุ่นต่อไป
น้ำได้4คิว
4 คิวนะครับ ต่อชั่วโมง
ต่อมาก็จะเป็นรุ่นลงบ่อ4นิ้วละ750วัตต์เรามี2รุ่น
เอามันต่างกันยังไงเนี่ย
มันต่างกันก็คือรุ่นหนึ่งเน้นน้ำอีกรุ่นหนึ่งเน้นสูงรุ่นนี้ก่อนเน้นน้ำ10 คิวได้น้ำ10 คิวแต่สูงสุดได้แค่38เมตร
ครับ 10 คิว 38 เมตร
แต่ถ้าตัวนี้เน้นสูงสูงสุด60เมตร
60 เมตร
แต่ได้น้ำแค่6คิว
อ๋อ น้ำก็จะลดลง 4 คิว
ใช่ ต่างกันแต่ถ้า
ไปสูงสูงได้
อยากเอาสูงอยากเอาน้ำเยอะ
เอาไง
ก็ต้องเล่น1,100วัตต์ตัวนี้
1,100 วัตต์
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้สูงได้72เมตรเลยน้ำได้9คิว
อ๋อ
ใช่
ก็ไม่ขี้เหร่นะ9 คิว
ไม่ขี้เหร่
ไม่ขี้เหร่
แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องแล้วติดตั้งให้ดูสดๆเลย
เอามาเลยเนี่ยยังไม่ได้ลองใช่ไหมเนี่ย
ครับยังเลยใช่
เปิดกล่องมาเป็นกล่อง control
กล่อง control
แล้วนี่
แล้วก็มีตัวปั๊ม
ตัวปั๊มตัว body ปั๊มนะครับ
แล้วก็ อุปกรณ์ของแถมเดี๋ยวพี่ลองแกะดูได้เลย
นี่
ครับ
ของแถมนะครับไขควงก็มีลูกลอยก็มีให้นะครับ
ให้ ใช่ครับ
ใช้งานยังไงไม่รู้พี่ไม่เคยติดตั้งนะครับ
ยังไม่เคยเนาะเดี๋ยววันนี้ติดตั้งไปพร้อมกันเลยพี่
ยังมา ได้เลยมาเลยวันนี้ติดตั้งให้ดูเลยนะครับโดยคุณทอสเจ้าของบริษัทเลย
ใช่ มา ครับผม ได้เดี๋ยวเรามา test กันเลยเดี๋ยวเริ่มต้นเราดูกันที่ตัวกล่องก่อน
กล่องก่อนนะครับกล่อง
นะครับ
control นะครับ
ใช่ตัวกล่อง control ตัว
มีจุดเชื่อมต่อ4จุดเลยเนี่ย
2จุดนี้สำหรับไฟเข้าก็คือส่วนของแผงเอง
บวกลบ
บวกลบใช่ครับวันนี้เราใช้2แผง
ฮะ
550วัตต์2แผง
อนุกรมกันเหรอ
อนุกรมกัน2แผง
โอ้550 วัตต์2แผงอนุกรมกัน
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้
ตัวนี้คือ
ลูกลอยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นฝั่งของสายไฟจากตัวปั๊มเข้าไปที่กล่อง
อ๋อ โอเค
control
ครับ ก็ต้องเปิดนะเปิดกล่อง control
เดี๋ยวเราแกะ เปิดกล่องก่อนใช่ครับ
มานะครับ
เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะพี่เนาะ
ไม่เคย ไม่เคยเลยพี่ก็ไม่เคย
วันนี้ทำไปพร้อมกันเลยเดี๋ยววันนี้เราสอนต่อลูกลอยด้วยเลย
ลูกลอยจะหย่อนไปตรงไหนเนี่ย
ลูกลอยนะครับจะหย่อนได้2ฝั่ง ฝั่งแรกก็คือหย่อนไปที่แหล่งน้ำหย่อนลูกลอยไว้ที่แหล่งน้ำก็คือสมมุติเราดูจากถังไปน้ำในถังหมดปุ๊บปั๊มตัด อันนั้นเราจะต้องสายหนึ่งเข้าคอมอีกสายหนึ่งนะครับจะต้องเข้าที่เวลแต่กรณี2คือเราดูดจากแหล่งน้ำขึ้นไปที่แท้ง
อ๋อ อ๋อ ครับ
แท้งเต็มปุ๊บตัดอย่างแรกเรามาเริ่มฝั่งที่ขาปั๊มเข้าขอสายไฟครับผมตัวนี้แถมมาแต่ไปต่อเพิ่มได้ตัวนี้เป็นสายไฟแบบอย่างดีเป็นรุ่นแบน
อ๋อมัน บาดาล มีกี่สายนะมันยุบยับไปหมดเลย
ทั้งหมดมันจะมีอยู่3สายก็จะมีฝั่งของ W V U แล้วก็เป็นสายกาว
เอาแล้วถ้าหมุนผิดด้านทำไงวะเนี่ย
เรามีบอกเลย
เนี่ยมี
ใช่มีลูกศรบอกอยู่เลยติดตั้งง่ายมากๆเนี่ย
ครับ U V W ตามนี้เลย
ใช่ครับเราก็อ่ะสายไฟเก็บ
สอดเข้าไปนี่ครับฝั่งนี้นะครับ
เอา ไว้สวยนิดนึงก็เราก็
นี่ก็โผล่มาครับปุ๊บนี่ก็มี4สายนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ใส่ไปนะครับ W ใส่ก่อนนะครับหรือใส่ไหนก่อนก็ได้นะ
ครับ อันไหนก่อนก็ได้ใช่ครับแต่จริงๆเรามีหางปลาแถมไปให้ด้วยนะฮะถ้าอยากงานสวยก็ย้ำหางปลาก่อนเสียบเข้าไปที่ตู้
ครับ
control ก็ได้
ใช่ต้องใช้หางปลาอันนี้คือทำให้ดูนะครับทำโชว์ให้ดูครับ
ใช่ ครับอันนี้ทำแบบ รวบๆเร็วๆให้ดูก่อนต่อมาที่ตัว V นะครับที่ตัว
V ครับ
V เราก็หาสายตัว V เลยนะครับก็เป็นสีฟ้า นะฮะเราก็เสียบเข้าไปเลย
ถ้าป้ายหลุดก็จำสีไว้
ครับจำสีไว้สีฟ้า ตัว V ใช่ครับส่วนใหญ่เกือบทุกเครื่องนะครับ
V
จะคล้ายๆกันสีจะคล้ายๆกันเลย
เป็นมาตรฐานเดียวกันนะ
ใช่ส่วนใหญ่นะฮะแต่อาจจะมีสีแปลกกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ ลูกลอยก็ต่อเหมือนเมื่อกี้ที่ว่าเมื่อกี้เลยนะ
เข้ามา คอมกับเวล
คอมกับเวล
ครับหรือไม่ก็คอมกับตัว TH ย่อมาจากแท้งก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
คอมกันสองสายนี้
คู่มือบอกอยู่แล้วนะครับ
มีครับมี
ทีนี้ก็
ปิดตัวกล่องปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราเอาไฟเข้ากัน
ครับ
นะครับ
ครับ
การเอาไฟเข้า
เสียบกึกกันเลย
คือเข้าเลยปุ๊บ
จิ๊กนะ
มาอีกปึ๊กหนึ่ง
จิ๊บนี่เข้าไปเลยนะครับ ไฟก็จะโชว์
ตัวปั๊ม ไฟขึ้นแล้วตอนนี้มาแล้วโวลต์มาที่87โวลต์
87 โวลต์
ปั๊มเปิดแล้วนะฮะ
ปั๊มเปิดแล้วอันนี้เสียงได้ยินเสียงปั๊มนะ
ปั๊มเริ่มมาแล้ว
ทำไงต่อทีนี้
ปั๊มเริ่มรอบกำลังขึ้นเดี๋ยวอันนี้ผมจะ ทดสอบให้ดูก่อนโอเคอันนี้ปั๊มตัดการทำงานนะครับเพราะว่าน้ำไม่มีน้ำแห้งปั๊มตัดเอง
อ๋อ น้ำไม่มีมันตัดเลยเหรอ
ใช่ครับพี่อยากรู้ไหมว่าปั๊มรู้ได้ยังไง
safety รู้ได้ไงวะเนี่ย
คือปกติปั๊มมันจะมีรอบ 2,000 รอบ 3,000 รอบถ้าเมื่อไหร่ไม่มีโหลดน้ำเนี่ย มอเตอร์รอบมันจะยิ่งสูงขึ้น 4,000 รอบเนี่ยตัดเลย
มันจับรอบ
ถึงใช่จับรอบแล้วก็ตัดการทำงานเป็น
ถ้า 4,000 รอบสมมตินะ 4,000 รอบมันก็ตัดเลย
ปั๊มมันน้ำแห้งหยุด
ดูดน้ำบาดาลหรือว่าจะห้วยหนองคลองบึงเพื่อจะส่งน้ำสูงน้ำไกลก็แล้วแต่นะครับ
ใช่เดี๋ยว วันนี้เรามาให้ดูกันแบบ
นอนไว้อย่างนี้เหรอสมมติว่า
นอนอย่างนี้ก็ได้
ห้วยหนองคลองบึงก็นอนอย่างนี้เลยนะ
นอนอย่างนี้ได้เลย
น้ำเข้าทางไหนวะเนี่ย
น้ำเข้าตรงนี้ครับ
อ๋อตรงกลาง
ใช่
น้ำเข้าตรงกลางนี้
ตรงกลางใช่ครับ
ตรงกลางนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ออกทางนี้
ใช่ครับเดี๋ยวพี่ลองยกขึ้นมาดูนิดดูน้ำก็ได้
นี่นะครับถ้าแดดดีๆเดี๋ยวเขาจะพุ่งแรงกว่านี้นะครับ
พุกจี๊ดเลย
ก็ส่งไปเลยส่งสูงกี่เมตรไม่รู้หรอกมันมีเฮดบอกอยู่เมื่อกี้
ครับ
แล้วก็ส่งไกลไม่ส่งสูงก็ส่งไกลไปนะครับ
ได้เหมือนกัน
ระดับดูดน้ำห้วยหนองคลองบึงนะฮะ ได้เลยนะ
ครับ
อันนี้สมมุติว่าเป็นหนองน้ำแล้วกันนะ
ใช่ฮะ
โอ้โหเห็นภาพแล้วคือตั้งง่าย
แต่อีกส่วนหนึ่งที่จะไม่ง่ายคือหย่อนลงไปอันนี้อาจจะต้องมีความเชี่ยวชาญนิดนึง
นะ ครับ
นะครับในส่วนของการหย่อนปั๊มลงไปในตัวบ่อบาดาลเองแต่ถ้าท่านใดที่เคยทำอยู่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก
คือช่างบาดาลเขารู้อยู่แล้วนะว่าหย่อนยังไงนะครับ
เขารู้อยู่แล้วใช่ครับใช่แต่ในฝั่งของวิธีการติดตั้งตัวชุด control เนี่ยง่ายดายมากๆประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เองเหรอ สายไฟนี่เราต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่า
ต้องซื้อใช่ครับทั่วไปเราใช้สายไฟ VCT
อ๋อ
VCT ที่เราหาซื้อได้ตามทั่วไป 3 สาย แนะนำนิดนึงเวลาเราเชื่อมสายไฟเนี่ยอาจจะต้องใช้เทปพันเกลียวที่มันสามารถหดได้
คนนึกว่าจะยุ่งยากไม่ยุ่งยากเลยเนี่ย
ไม่ยุ่งยากเรื่องสายไฟง่าย
บาดาลนะครับที่จะส่งน้ำไปขึ้นแท้ง
ใช่ครับ ครับ
หรือว่าส่งไกลก็แล้วแต่นะครับได้เลยใช้ปั๊มบาดาลได้
ครับผม อยากทราบราคาไหมฮะ
อยากสิ
ใน Lazada
มีอ่ะ
มีแล้วเพิ่งเปิดขายเมื่อวานเลยตัวนี้
ชอบมากเลยมีขาย โอ้โห
ตัวเล็กสุดของเรา 3 นิ้ว 600 วัตต์
อ๋อมีขนาดต่างๆ
4,900
4,900
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวที่เรากำลังเทสให้ดูเลยนะครับ 4 นิ้ว 750 วัตต์ 4 ใบพัด
ครับ
5,500
5,500 บาทเอง
ครับ แล้วถ้าเป็นตัวส่งสูง 6,500 นะครับ 1,100 วัตต์ก็แค่ 6,900 เอง
ครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับในลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ไปคลิก
ดูลิงก์ได้เลย
ดูที่ลิงก์แล้วก็เด้งมาที่ร้าน
ครับ ครับผม
อะไรนะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอมากๆ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ เดี๋ยวเรามี
แผงแตก
นัดแผงแตกกันต่อ
<laughs> โอเคมาแผงแตกเอาแผงแตกมาเนี่ย